สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตนคนละครึ่งผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับทำได้ง่ายง่ายแค่นิดเดียวเองนะครับผมวิธีการทำง่ายมากนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับผมหลังจากที่หลายๆคนนะครับก็ไปลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่2นะครับโดยมีการเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็ไปลงทะเบียนได้แล้วนะครับ ก็ได้ SMS ตอบกลับมานะครับว่าได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ เมื่อท่านได้รับ SMS ยืนยันแล้วนะครับ ท่านก็เตรียมหมายเลขบัตรประชาชนหรือบัตรประชาชนของท่านนะครับ เพื่อที่จะเอาไปสแกนเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แต่ประเด็นแล้วก็หลายคนที่เจอปัญหาก็คือว่าสแกนบัตรประชาชน สแกนหน้าตัวเองไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านเรามีตัวช่วยครับ มองหาตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยสีเทานะครับผมพอไปถึงก็สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM ได้เลย โดยการเสียบบัตรประชาชนง่ายๆนะครับผมแล้วก็ยินยอมข้อมูลเพื่อพิสูจน์ตัวตนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการยืนยันเจ้าของบัตรประชาชนตัวจริงนะครับผมโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับผมมีคลิปนะครับในการทำให้ดูนะครับ อันดับแรกที่ไปตู้ ATM สีเทานะครับ แล้วกดยืนยันตัวตนนะครับผมข้อมูลจะบอกว่าให้เรายืนยันตัวตนการเป็นเจ้าของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็กดรับทราบและรับรองนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ อ่านข้อมูลนะครับ ว่ายอมรับเงื่อนไขในการเก็บข้อมูล แล้วก็กดยินยอมครับผมเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะให้เราเสียบบัตรประชาชนของเรานะครับ ที่ช่องอ่านบัตรประชาชนนะครับ เราก็เสียบเข้าไป พอเสียบเข้าไปแล้วระบบก็จะอ่านนะครับ แต่อันนี้ผมเสียบไม่ถูกนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ พอเสียบบัตรประชาชนเข้าไปใหม่นะครับ ระบบก็จะบอกโปรดรอสักครู่ ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนของท่านนะครับ แค่นี้นะครับ ก็รอนะครับ รอระบบในการตรวจสอบประมวลผลของเรานะครับ ก็ถ้าสำเร็จนะครับ ระบบก็จะขึ้น ว่า ถูกบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ระบบจะขึ้นแบบนี้นะครับ ธนาคารตรวจสอบข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีการยืนยันตัวตนคนละครึ่งผ่านตู้ ATM สีเทา ซึ่งมันง่ายมากนะครับ เราสามารถไปทำได้ด้วยตัวเองนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับที่เรานำมาฝากกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ